ฮีลใจยังไงนะคะใน 30 วินาที อย่างแรกนะ หลังจากจบคลิปนี้ไปนะ คุณลอง หยุดกังวลทุกอย่าง หยุดนึกถึงอดีต กังวลอนาคต แล้วลองถามตัวเองว่าตอนเด็กๆ ฉันมีความสุขจากอะไร ลองนึกภาพตัวเองย้อนกลับไปในวันที่ คุณไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำอะไรที่มันกดดันในทุกวันนี้เลย ฉันมีความสุขกับการระบายสี ฉันมีความสุขกับการฟังเพลง ฉันมีความสุขกับการได้ดูการ์ตูน ลองหาดูว่าอะไรในวัยเด็กที่คุณมีความสุขสุดๆ แล้วลองกลับไปทำสิ่งนั้นดู ใช้เวลาที่คุณอาจจะต้องเล่นโทรศัพท์ ลองวางโทรศัพท์ สักแค่ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะ ที่คุณต้องเสียมันไปให้กับโทรศัพท์อยู่แล้ว แล้วเอาไปลองทำอะไรที่มันฮีลหัวใจคุณฟังเพลง ดูหนังทำอะไรที่คุณชอบจริงๆ ไม่ใช่สังคมบอกว่าคุณต้องทำสิ่งนั้น แล้วไหนชัวร์ว่าคุณจะเริ่มทำให้หัวใจของคุณสุขล้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองทำแบบนี้ในทุกๆวันก็ได้ หรือในทุกวันหยุดก็ได้ ลองวางโทรศัพท์ แล้วกลับไปมีความสุขในแบบที่คุณเคยมีความสุขจริงๆ ลองดู